สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้พวกผมห้อง5/1นะครับ วันนี้พวกผมจะมีนิทานมาเล่าครับ นิทานเรื่องนี้ชื่ออะไรเหรอโล
เรื่องนิทานเรื่องนี้ชื่อว่าหนึ่งพรตลอดชีวิตครับสำหรับคนที่หมอสำหรับดูเรื่องนี้คงถามเจมส์อะครับ
อ๋อเรื่องนี้เหมาะกับพวกเพย์บอยครับพวกเจ้าชู้ครับอยากรู้สิครับว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับไปชมกันเลยครับ
ชมมาเลยคร
ดูเลยครับ
ับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้คนมากมาย ทุกคนในหมู่บ้านล้วนมีความสุข ทุกคนล้วนแบ่งปันซึ่งกันและกัน ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้รักกันมาก วันหนึ่ง ชายหนุ่มสองคน ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมานาน คนหนึ่งชื่อดำ เป็นคนรวย ทางบ้านมีฐานะการเงินที่ดี และอีกคนหนึ่งชื่อขาว เป็นพ่อค้าขายผลไม้
เฮ้ยขาวข้าว่าพรุ่งนี้ไปถ้ำหลังหมู่บ้านนายสนใจป่ะ
เฮ้ยจะดีเหรอ มันอันตรายนะเว้ย
เออไปเถอะน่า อย่าไปหยองดิเพื่อน
เออไปก็ไปไป
และแล้วทั้งสองคนก็เดินไปตรงที่ถ้ำหลังหมู่บ้านตามที่นัดหมายกันไว้ เมื่อทั้งสองคนเข้าไปในถ้ำ ทั้งสองก็ต้องตกตะลึง เมื่อทั้งสองได้พบกับก้อนหินรูปทรงประหลาดที่มีสีม่วงวางอยู่บนแท่น
เฮ้ยดำนั่นมันหินอะไรวะน่ะ
เฮ้ย อันนั้นมันหินสีม่วงนี่หว่ามันแปลกมากเลยเพื่อน
เฮ้ย ยกเหอะไปดูกันปะ
ทั้งสองคนช่วยยกก้อนหินเพื่อจะนำออกมาจากถ้ำ ทั้งสองช่วยกันอยู่นาน จนกระทั่งทั้งสองยกก้อนหินก้อนนั้นออกจากแท่น แล้วทันใดนั้นที่แท่นนั้นก็มีแสงสว่างปรากฏขึ้น ทำให้ทั้งสองคนหลับตาปี๋ เมื่อทั้งสองลืมตาก็พบกับชายคนหนึ่ง ดำกับขาวพูดขึ้นพร้อมกันว่า
ท่านเป็นใครกัน
ท่านเป็นใครกันอะ
เมื่อชายคนนั้นได้ยินก็ตอบกลับไปว่า เราเป็นเทวดา เจ้าทั้งสองพบเรา เราจะให้พรเจ้าคนละหนึ่งข้อ เมื่อทั้งสองได้ยินดังนั้นจึงเริ่มขอพร
ข้าขอให้มีผู้หญิงมาร่วมหลับนอนกับข้า ไม่ซ้ำหน้ากันทุกคืน
เจ้าแน่ใจแล้วหรือ
ใช่ข้าแน่ใจแล้วเพราะมันเป็นความฝันของลูกผู้ชาย
ข้าขอให้มีผู้หญิงมาอยู่กับข้าตลอดชีวิต
เทวดาก็ประทานพรนั้นแก่ดำและขาว และแล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไป ดำนั้นกลับบ้านไปรอพรของตน ส่วนขาวนั้นได้ไปออกหาผลไม้ในป่าเพื่อนำมาขายในวันถัดไป เมื่อขาวได้เดินทางออกไปเก็บผลไม้ ก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง แล้วหญิงสาวคนนั้นก็เดินมาหาขาว ฉันคือหญิงสาวที่ท่านเทวดาส่งมาให้อยู่กับท่านไปตลอดชีวิต ขาวจึงชวนหญิงสาวไปเก็บผลไม้ และกลับบ้านอย่างมีความสุข ฉันคือหญิงสาวคนที่หนึ่งที่ท่านเทวดาส่งให้มาหลับนอนกับท่าน หลังจากนั้นดำก็หลับนอนกับหญิงสาวคนนั้น เหตุการณ์เป็นเช่นนี้เรื่อยๆ ดำมีความสุขกับพรของเขา เขาก็มีความสุขกับพรของเขาเช่นกัน แต่ว่าตอนค่ำวันหนึ่ง ก็มีหญิงสาวมาหาดำเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้หญิงสาวคนนั้นตรงกับสเปคของดำทุกอย่าง ดำตกหลุมรักหญิงสาวคนนั้น
เจ้าช่างเป็นหญิงงามที่ข้าไม่เคยมีความรู้สึกผูกพันเช่นนี้มาก่อน ได้โปรดแต่งงานกับข้าเถอะนะ
ฉันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ นอกจากร่วมหลับนอนกับท่านเท่านั้น ดำได้ยินเช่นนั้นก็เสียใจ เวลาผ่านไปนานเรื่อยๆ ดำเริ่มมีแต่ความเหงา เศร้า ตรงข้ามกับขาว ซึ่งมีความสุขกับพรที่เขาได้ขอไป เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนทั้งดำและขาวต่างชราลง ขาวนั้นมีลูกมีหลานคอยเอาใจใส่ แต่ดำนั้นไม่มีใคร ดำนั้นเหงามาก
ข้ารู้สึกผิดหวังกับการที่ข้าได้ขอพรไปในครั้งนั้น ข้าน่าจะคิดให้ดีกว่านี้ แต่มันกลับสายไปแล้ว
เอาเหอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว อย่าไปคิดถึงมันอีกเลย
เมื่อดำคุยกับขาวเสร็จ ก็กลับมาบ้าน พอตกค่ำก็มีหญิงสาวมาเคาะประตู ฉันคือหญิงสาวคนที่ 21,334 ที่ท่านเทวดาส่งมาหลับนอนกับท่าน
ฉันไม่ต้องการคนมาหลับนอนด้วยแล้ว ฉันต้องการคนที่มาดูแลฉันเท่านั้น
ไม่ได้ ข้าต้องทำตามคำสั่งของท่านเทวดา
ทำไมเราถึงไม่คิดให้ดีกว่านี้ เรามันโง่จริงๆ
너 때문에 내가 미쳐. Why you tryna play games with me? 너로 인해 하루에도 나는 몇 번씩 up and down. Don't let me down. 난 울어 매일 밤. Stop breaking my